สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ หมีทำได้ครับ มีพี่ท่านหนึ่งครับ ทักมาถามว่า พี่หมีจับแหนบยังไง นะครับ ผมเพิ่งเริ่มหัดซ่อม วิธีการจับแหนบจะเริ่มจับยังไงดี โอเควันนี้ก็ทำคลิปตอบคำถาม นะครับการใช้แหนบใน การซ่อมมือถือเนี่ย ลำดับแรกเลยหนึ่งความถนัด นะครับใครจะจับแบบไหนก็ได้ครับ อันนี้เราไม่ก้าวล่วงกัน นะครับแต่ผมจะมาทำคลิปแนะนำวิธีของผมแล้วกัน นะครับผมจะใช้แหนบด้วยกันทั้งหมดประมาณนี้เลยครับ3แหนบนะครับแหนบแรกก็จะเป็นแหนบยาว นะครับแหนบยาวนะครับปลายแหนบก็จะเล็กมาก นะครับ แหนบที่2เป็นแหนบสั้น ปลายแหนบก็จะใหญ่หน่อยนึง แล้วก็แหนบที่3ก็จะเป็นแหนบตรง นะครับนี่ สังเกตจะเห็นว่าแหนบของผมเนี่ย จะมีโค้งนะครับแบบนี้โค้งแบบนี้โค้งแล้วก็แบบนี้ตรง วิธีการจับแหนบ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่เอา ในเมื่อถามมาก็จะบอกวิธีการจับแหนบแบบของผมแล้วกัน เหมือนสมมติที่เรามีบอร์ดนะครับวิธีการจับเนี่ย เราจะใช้ส่วนแหนบเนี่ย คีบตรงนี้นะครับเนี่ยในการตั้งเนี่ยสมมุติเราตั้งอยู่ที่พื้นก็ได้ นะครับ ในกรณีที่เราจับ IC แบบนี้เราสามารถตั้งพื้นได้เราไม่ต้องใช้นิ้วประคองแต่ถ้า เมื่อไร นะครับเราจะมาคีบ IC ที่อยู่บริเวณกลางๆบอร์ด เราจะตั้งพื้นไม่ได้แล้วนะครับเราจะตั้งแหนบแนบพื้นไม่ได้แล้วเพราะว่านี่ครับแหนบมันจับไม่ถึง เพราะฉะนั้นวิธีการประคองให้ใช้นิ้วของเรานี่แหละครับนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนี่แหละครับเป็นตัวประคอง นี่ให้มันสูงกว่าดูนะครับ ให้มันสูงกว่าพื้นเพื่อ นี่เพื่อที่เราจะคีบตัวนี้ได้ นี่คีบตัวนี้ได้คีบตัวลึกๆได้ นะครับโดยการ ประคองแหนบในลักษณะนี้ เห็นไหมครับนี่ประคองแหนบในลักษณะนี้นี่ผมจับอยู่ในลักษณะนี้ นะครับมันจะได้ คีบได้ทุกส่วน นะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น C ตัวเล็กตัว R ตัว L นะครับแต่สำคัญก็อยู่ที่ปลายแหนบด้วย นะครับปลายแหนบยิ่งเล็กยิ่งแหลมยิ่งแบน ก็สามารถคีบได้ นี่มาดูนะครับผมจะคีบมาสักตัวหนึ่ง ถ้าเราตั้งประคอง แบบที่เราเอานิ้วเนี่ย นิ้วสอดนะครับ แหนบอยู่ ระหว่างมือ นะครับเราก็สามารถ ยกนะครับเรายกตัวเล็กๆก่อนแล้วกัน ยกตัวนี้แล้วกันนี่ เห็นไหมครับนี่เราก็ยกขึ้นมาได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่ยกสบาย CLR ยกสบายเลยนะครับนี่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆแบบนี้ เราต้องยกแบบขวางเนาะแบบนี้ ถ้าแบบนี้ยกสบาย นี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยส่วนแหนบ อันต่อไป ก็จะเป็นแหนบโค้งหลายๆคนใช้แบบนี้นะครับผมจะใช้แหนบ วิธีการจับเหมือนกัน แต่การจะใช้แหนบตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ในกรณีที่ยก IC ตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆเนี่ยใหญ่บิ๊กๆแบบเนี้ยผมจะใช้แหนบตัวนี้เพราะว่า ในจังหวะที่เราจับมันเนี่ยมันจะมีแรงนะครับแรงคีบตรงนี้เยอะกว่า นะครับนี่เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยผมจะใช้อันนี้ นะครับ ส่วนแหนบตรง แหนบตรงก็จับเหมือนกันครับแต่โดยมากแล้วการใช้แหนบตรงเนี่ยเขาจะจิ้มแบบเหมือนตะเกียบนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ แหนบตรงมันจะชี้ขึ้นบน นะครับ องศาของมันจะชี้ขึ้นบน จะทำให้การจับก็เหมือนการจับตะเกียบ นะครับ บางท่าน ก็ใช้แหนบตรงแต่แหนบตรงข้อด้อยของมันคือ นะครับข้อด้อยของมันคือหน้าสัมผัสมันเยอะก็จริงนะครับแต่ข้อด้อยของมันคือมันเข้าไปแล้ว มือเราต้องยกนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่ามือเราต้องยกสูงขึ้นมา แล้วเราก็จับแบบนี้มันทำให้ มีโอกาสพลาดได้เพราะฉะนั้น แหนบในการยกมือถือ นะครับยกอุปกรณ์ยก IC มือถือเนี่ยมันทำหน้าที่แตกต่างกัน นะครับ การใช้งานต่างๆเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคของใครของมัน นะครับวิธีการจับ สรุปง่ายๆเลยคือเอาที่เราถนัด นะครับลำดับแรกเลยคือ จับที่เราถนัดนะครับจับที่เราถนัดไม่ได้เป็นการกีดขวางนี่จับ รองนะครับนี่ของเรารองอยู่ในลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ห่อลงไปนี่จับแหนบวิธีการจับสำหรับของผมนะ ผมก็อยู่ในลักษณะนี้ นี่ มันก็จะลง มันก็จะลงจับง่ายเพราะฉะนั้น อยู่ที่เราถนัดมากกว่านะครับเราจะชอบ แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่โดยมากแล้วปัจจุบันนี้อุปกรณ์ IC ต่างๆมัน ค่อนข้างจะเล็ก นะครับค่อนข้างจะเล็กเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำ ให้ไปหาแบบนี้มานะครับแบบปลายแหลมนี่แหลมจริงๆนะทุกคน จะให้ดูยังไงดี นี่ นี่ทุกคนเห็นไหมครับว่าปลายมันเล็กแล้วก็แหลมนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะ นี่ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาหยิบจับอะไรเนี่ยยก IC เนี่ยยก C ต่างๆเนี่ยง่ายผมจะมาเทสให้ดูแล้วกัน นะครับ ตัวอย่างแรกถ้าเรา ตั้งแหนบในลักษณะที่ติดพื้นแบบนี้นะครับเราจะคีบได้เฉพาะแค่ส่วนตรงนี้แต่เมื่อไรถ้าเราขยับบอร์ดมาปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับนี่ตั้งแหนบไว้แนบพื้นเนี่ย แหนบมันจะไปค้ำยันกับตัวบอร์ด นะครับพอไปค้ำยันกับตัวเมนบอร์ด เราก็ไม่สามารถยกได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้มือเราลอง นะครับลองแล้วก็คีบ ถ้าเมื่อไหร่มือเราลองปุ๊บองศาตรงเนี้ย มันก็จะสูงจากพื้นนะครับพูดง่ายๆคือองศาตรงนี้มันก็จะสูงจากพื้นพอสูงจากพื้นแหนบเรา ไอ้ตรงที่เราคีบเนี่ยมันก็จะต่ำลงต่ำลงสามารถ หยิบได้ ทุกชิ้นเอาเป็นว่าทุกชิ้นแล้วกัน นะครับก็จะประมาณนี้ทุกคน เนี่ย ท่านใดใช้แหนบแบบไหนบ้างครับโอเคท้ายคลิปแล้วท่านใดใช้แหนบแบบไหนบ้างครับแบบแรก นะครับแบบโค้ง นะครับโค้งเล็ก ปลายแหลม แบบแรกแหนบโค้งนี่คือมันโค้งที่ปลายนะ โค้งเล็กปลายแหลม แหนบที่สอง โค้ง นี่โค้งเหมือนกันแต่ไม่เล็ก นะครับ นี่โค้งเหมือนกันแต่ไม่เล็ก นะครับปลายมันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ให้ดู เทียบให้ดู ปอนต่อปอนเลยทุกคนสองแบบแรก เรามาดูกันเห็นไหมครับ ขนาดปลายมันเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับ ส่วนแหนบอันต่อไปก็คือแหนบตรง นะครับพี่ๆท่านใดใช้แบบไหนกันอยู่บ้างครับนี่ก็คือแบบตรง นะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับว่า ปัจจุบันพี่ๆใช้แหนบเนี่ยใช้แบบไหนกันบ้างทุกคน โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะ ใครซ่อมมือถือแล้วใช้แหนบตัวอย่าง1 2 3ใช้แบบไหนทักทายกันเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ